สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงโปรเน็ตถูกๆโดนโดนเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทของ dtac เน็ตไม่อั้นไม่ลด speed เป็นยังไงบ้างอันนี้เขามีสองแบบนะเออหลังจากไล่เอดูทูมาแล้วเนี่ยนะ อ่าก็มีสองแบบเอาแบบแรกก่อนแบบแรกแบบแรกสมัครเองอ่าแบบที่สองนี่เขาสมัครมาให้เออมันจะดีกว่ากันยังไงเดี๋ยวค่อยๆไปดูก็แล้วกันมาอ้าวไปอย่างแรกก่อนอันนี้เป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วคงที่สี่เมกะบิตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ให้มันสี่เมกะบิตอยู่อย่างนั้นนะความเร็วอะนะอ่าแล้วก็เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทกับสิบเมกะบิตคงที่เหมือนกันไม่อั้นไม่ลด speed เดือนละสองร้อยบาทเอาแบบสมัครเองอันนี้เป็นโปรแบบที่คุณจะต้องซื้อซิมใหม่นะจ๊ะอ่านี่ซื้อซิมใหม่ มาอันนี้มียี่สิบเมกะบิตด้วยเอามา อันนี้เขาบอกอะไรเนี่ยอ่าพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่ dtac เติมเงินอันนี้ต้องไปซื้อ dtac เติมเงินนะจ๊ะไม่ใช่รายเดือนรายเดือนไม่มีราคานี้หรอกพี่มีแต่แพงกว่านี้โอเค อ้าวมาอันนี้เขาให้อะไรอ่าแบบไหนสมัครยังไงก็ไปซื้อไปซื้อซิมมาเปิดซิมแล้ว ลงทะเบียนซิมเปิดซิมเสียบซิมเข้าเครื่องปั๊บ ให้สมัครได้ภายในเจ็ดวันเลยเจ็ดวันไม่ต้องคุยกันไปซื้อใหม่ได้เลยไปซื้อใหม่ได้เลย ก็พี่นี่มันซิมเก่าเขาเกินเจ็ดวันเขานับเป็นซิมเก่าโอเคนี่มันซิมใหม่อืมถ้าอยากได้จริงๆทำไง เป็นซิมเก่าอะเหรอลูกค้าเดิมพี่ก็ลองกดย้ายค่ายดูสิดอกจันหนึ่งห้าหนึ่งดอกจันเลขบัตรประชาชนแล้วสี่เหลี่ยมตัวออกมี เอส เอ็ม เอส มาบอกว่าคุณย้ายค่ายด้วยรหัสนี้ได้ปั๊บเดี๋ยวมีพนักงานโทรมาคุยกับพี่ <laughs> แล้วบอกเขาบอกว่าเออผมจะไปย้ายไปอยู่ค่ายที่เขาให้อินเทอร์เน็ตความเร็วเท่านั้นเท่านี้อันนี้เช่นอ่ะสิบเมกสี่เมกว่าเข้าไปเดือนละสองร้อยห้าร้อยห้าสิบบาทบอกไปเดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวก็จัดให้เดี๋ยวพนักงานจัดให้ไม่มีปัญหาหรอกถ้าอยากได้จริงๆก็พี่ก็จัดเลย โอเคช่างมันอันนี้เอาเอาพูดถึงซิมใหม่สิเอาพูดถึงซิมใหม่แล้วซิมเก่าทำไมแล้ว นี่มันไม่ค่ายเขาจะว่าผมไหมเนี่ยมาพูดเนี่ยเอาวะจ้างมาเถอะอ๋ออันนี้เอาความเร็วสี่เมกะบิตคงที่ก่อนนะไม่อั้น เปิดมาปั๊บ เติมเงินไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอันนี้รวมแวตแล้วไม่ต้องไม่ต้องมาไม่ต้องไปคูณแวตคูณเวิร์ดให้วุ่นวายนะแต่อย่างนั้นก็กด ดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันสี่สี่ห้าสี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกอ่าถ้าแบบถ้าคนที่ไปเติมเงินเขามีรหัสคนขายก็เมตตาใส่รหัสคนขายพี่เขาด้วยเขาจะได้ตังค์ไงอันนี้ก็ดีใช่ไหมอันนี้ก็จะมีอายุสามสิบวันใช้ไปสามสิบวัน เมื่อก่อนจะครบสามสิบวันอันนี้เช่นคุณคุณสมัครวันที่หนึ่งคุณก็ควรจะเติมเงินตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าไปเลยพี่พี่จะได้สบายใจเพราะวันเพราะเดือนหนึ่งมันมีสามสิบเอ็ดวันบางทีก็สามสิบวันมันไม่แน่ไม่นอนเติมเผื่อไปก่อนล่วงหน้า มันจะได้ไม่ขาดไงกระโปรมันขาดมันจะลำบากเดี๋ยวก็จะต้องโทรไปที่ศูนย์หนึ่งหกเจ็ดแปดอีก หรือไม่ก็ต้องไปหาหารหัสมาต่อโปรอะไรอย่างเงี้ยอ่าบางคนบางบางบางร้านก็บอกว่า เออแปลกนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเออช่างเถอะอ่ะถ้าเป็นสิบเมกะบิต ไม่อั้นไม่ลด speed เดือนละสองร้อยบาทก็เปิดเบอร์ขึ้นมาก็สมัครก็กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันสี่สี่หกสี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกอันนี้โปรเนี่ยก็จะให้คุณใช้ได้สามสิบวันนะอันนี้มีแบบยี่สิบเมกะบิตด้วยก็เดือนละสามร้อยบาท เราไม่ชอบบาทหนึ่งก็ตัดออกไปเนี่ยไอ้สองเก้าเก้า สองเก้าเก้าก็สามร้อยบาทนั่นแหละพี่พี่เติมได้เหรอสองเก้าเก้าผมถามหน่อย เวลาเติมเงินก็เติมสามร้อยบาทอย่างนั้นนะ แล้วอยากอยากได้ยี่สิบเมกะบิตทำไงอยากได้ยี่สิบเมกะบิตก็กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันสองสองเก้าสี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกอันนี้เนี่ยโปรเนี่ยไปถึงสามสิบพฤศจิกายนหกสี่แต่ว่า คิดว่าต่อไปจนสิ้นปีนั่นแหละ ไม่น่าจะไม่น่าจะไม่ต่อหรอกยาวสิ้นปีอ่ะเออว่าเผลอเลยถึงปีหน้าที่ซ้ำไปอืมถ้ามันเลยวันอันนี้หัวข้อคลิปผมก็จะลงท้ายไว้ว่า พฤศจิกายนพยจุดสี่หกสี่นะพี่นะอ่าถ้าเกิดพี่สงสัยว่าเออธันวายังโปรนี้อยู่หรือเปล่า ก็คอมเมนต์ถามเดี๋ยวไปหามาถ้าเกิดมันยังต่อก็จะมาเปลี่ยนชื่อคลิปให้มันเป็นธันวาคมหกสี่ให้โอเคอ่าเพื่อจะรู้ว่ามันต่อโปรนะพี่นะอ่าอ่า อันนี้เขาบอกว่าสมัครโปรอ่าเราอยากได้อะไรอ่ะโทรฟรีโทรฟรีทุกเครือข่าย ต่ออีกช่วยกันนะอ่าบวกเข้าไปอีกห้าสิบบาทพี่นี่อ่าอยากได้นี่สมัครโทรทุกไม่อั้นทุกเครือข่ายยี่สิบสี่ชั่วโมงดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันเก้าสิบสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกแต่ต้องเติมเงินห้าสิบบาทก่อนนะ <laughs> พี่อยากได้ก็เอาเลย อันนี้เขาจะมีอะไรน่าสนใจบ้างอันนี้เขาบอกว่าได้ทุกซิมยกเว้นซิมแฮปปี้คอกับซิม ทัวริสเขาไม่ให้โอเคไหมอ่าต้องสมัครภายในเจ็ดวันนะจ๊ะอันนี้เขาเขียนไว้อ่านี่เจ็ดวันโอเคไหมอ่าภายในเจ็ดวันพี่จะต้องสมัครอืมแล้วก็ เขาเริ่มต้นโปรมาตั้งสิบสิงหาช่างมันเถอะไม่มีอย่างอื่นแล้วมั้งโอเคพอแล้วโอเคพอแล้ว อันนี้เป็นแบบ สมัครเองโปรเนี่ยจะต่ออัตโนมัติไปหกเดือนถือว่าจบแล้วค่อยคุยกันตอนนั้นมีโปรอะไรค่อยไปว่ากันต่อซึ่งปกติ เอ่อค่ายก็มักจะต่อโปรให้พี่อ่ะ <laughs> มักจะต่อโปรให้พี่ถ้าไม่ต่อลูกค้าก็ทิ้งซิมเดี๋ยวจะเหลือเดี๋ยวไปหาค่ายอื่นอยู่เลยงานงอกเลยลูกค้าหายเพราะฉะนั้นก็มักจะอ้อนเขาว่างั้นนะอ่าจริงจริงเท็จประการใดพี่ต้องไปลองเอาแล้วเขาไปต่อโปรให้ <coughs> ก็ก็ทิ้งหาใหม่พี่ก็ไปหาใหม่จริงๆแล้วผมก็แนะนำอย่างที่พูดหลายๆครั้งว่าเออพี่เอาเงินหยอดกระปุกไว้วันละสิบบาทพี่นะครึ่งปีพี่ก็จะมีเงินประมาณสักพันแปดนะ แล้วพี่ก็เอาเงินไปซื้อซิมรายปีใช้อะประหยัดกว่าเยอะอันที่เช่นถ้าเป็นของ ดี แท็ก เนี่ยนะซิมรายปีพี่เขาเนี่ยสิบเมกะบิตคงที่เนี่ยเอ่อซิมละพันสามเองอ่ะพี่เหลือเงินห้าร้อยบาทด้วยซ้ำไป ถ้าพี่ถ้าพี่เงินหยอดกระปุกวันละสิบบาทสิบบาทสิบบาทหกเดือนเนี่ยนะอ่าพี่ก็มีเงินซื้อซิมรายปีใช้อยู่แล้วเออนะเผลอๆพี่ก็ออกจากโปรนี้ได้แต่ก่อน ออกจากโปรนี้ได้แต่ก่อนหกเดือนด้วยซ้ำไปเมื่อมีเงินในกระปุกถึงพันสามปั๊บพี่ก็ไปหาซื้อ ไปหาซื้อซิมรายปีมาเสียบใช้เลยพี่ก็ไม่ต้องลำบากใช่ไหม พี่ลำบากทำไมอ่ะเออแล้วมันโทรในฟรีในเครือข่ายด้วย ดีเลิศประเสริฐศรีประหยัดไปเยอะมันไม่ได้แบบโอ้ต้องมาเสียกันเดือนขนาดนี้อ่าอันนี้สำหรับคนที่ เออเบี้ยน้อยหอยน้อยอ่ะพี่นะอ่าพี่ก็ผมก็เข้าใจอ่ะพี่พี่เขาอยากได้อย่างนั้นก็อ่าจัดไปก็แล้วกันอ่าแต่แนะนำว่าปลอตอนท้ายทุกครั้งว่าควรจะนะอ่าควรจะ สะสมเงินใส่กระปุกเอาไว้วันละสิบบาท จะได้มีเงินซื้อซิมรายปีใช้เพื่อความประหยัดเพื่อเพื่อเงินในกระเป๋าคุณมันจะได้พร่องน้อยหน่อยยุ่งเศรษฐกิจยุคเศรษฐกิจเศรษฐกิจยุคนี้นี่อือหือนะโควิดนี่อะไรก็ลำบากไปหมดประหยัดได้ก็ควรจะประหยัดอ่ะอันนี้เอาแบบอีกแบบหนึ่งอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกเดี๋ยวลืม <laughs> อีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งเนี่ยพี่ไปซื้อไปซื้อใน ในแอปแอปช้อปปิ้งอะไรต่างๆเนี่ยนะไอแอปที่ขายของเนี่ยนะอ่าพี่ไปหาดูนะมันมีอันนี้เขาขายขายอยู่เจ๋งมากเลยแล้วก็โอ้โหพี่มีอย่างนี้ด้วยเหรอ อันนี้ร้านเขาขายแบบซื้อปั๊บเขาก็ลงทะเบียนซิมสมัครโปรอะไรพี่มาเสร็จเลยก็มีหรือไม่พี่จะต้องมาสมัครเองก็มีแต่แนะนำว่าเอาให้เขาสมัครเลยดีกว่าเพราะมันก็จะประหยัดหน่อยไม่ต้องเสียค่าซิมเลย ประมาณว่าเออโปรร้อยห้าสิบบาทนี่พี่เขาขายซิมอยู่ร้อยสี่สิบเจ็ดบาทบวกค่าส่วยนิดหน่อยก็ร้อยห้าสิบกว่าบาทอะค่าส่งอะนะอ่าค่าส่งเท่าไหร่อะไม่รู้ไปกดดูแล้วกันนะ มันดีตรงไหนอะ ก็ได้สี่เมกะบิตคงที่พร้อมโทรฟรีทุกเครือข่ายเลยไม่ต้องเสียอีกห้าสิบบาทเออโหงงมากเลยเมื่อรหัสเนี่ยเป็นรหัสลับของร้านค้า เขาเป็นเป็นรหัสของร้านค้าเลยแบบพิเศษเป็นรหัสที่เปลี่ยนตลอดหรือไงก็ไม่รู้เขาพูดเหมือนเปลี่ยนตลอดเลยอ่าไม่รู้ก็เป็นรหัสร้านค้ารหัสพวกนี้เอ่อเอามาบอกอย่างนี้ไม่ได้ผมไม่ได้เป็นคนขายวันนี้พี่ต้องไปหากับคนขายอืมการก็ก็เฮนะไม่ต้องเสียค่าซิมด้วยผมว่าประหยัดไปเยอะเลยประหยัดกว่ากว่าไปซื้อซิมใช้เองด้วยซ้ำไปและที่สำคัญอ่าสิบเมกะบิตเหมือนกันสิบเมกะบิตนี่ก็สองร้อยบาทต่อเดือนนะอ่าเดือนแรกใช้ฟรีเพราะอะไรเพราะจ่ายไปแล้วจ่ายไปแล้ว เพราะเราจ่ายค่าเติมเงินไปแล้วเขาก็จัดการให้คุณเสร็จเรียบร้อยเลยส่งมาให้คุณที่สำคัญมันดีตรงไหนมันดีตรงมันต่ออายุสิบสองเดือนดิพี่พี่ยาวเลยพี่ก็ต่อเติมเติมเงินไว้ เติมเติมเงินไว้ เออแต่มันมีเงื่อนไขนิดหน่อยนะพี่นะไอ้เรื่องเติมเงินเนี่ยนะอ่า ระหว่างที่พี่เติมเงินลงไปแล้วรอโปรตัด ระหว่างนั้นพี่ก็โทรพี่ก็ควรจะจะระมัดระวังเพราะอะไรเพราะว่าโทรเนี่ยแม้จะโทรฟรีทุกเครือข่ายก็ตามอ่ะเดี๋ยวผิดอัน แม้จะโทรฟรีทุกเครือข่ายก็ตามไหนมาดูหน่อยซินี่อ่ะ โทรฟรีเนี่ยมันครั้งละสิบห้านาทีครบสิบห้านาทีนี้ต้องวางสายแล้วโทรใหม่โทรได้กี่ครั้งก็ได้แต่ว่าอย่าให้เกินสิบห้านาทีเพราะถ้าพี่เติมเงินไว้ เกินสิบห้านาทีมันจะคิดตังค์พี่ไงมันก็จะตัดเป็นนาทีละบาทไปสละบังเพื่อความปลอดภัยก็ไม่ควรจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ <laughs> เดี๋ยวต้องไปเติมเงินบาทนึงมันเติมไม่ได้นะพี่เข้าใจเปล่า เออยิ่งต่างจังหวัดด้วยหาเติมสิบบาทมันหายากนะในกรุงเทพยังพอเห็น ตู้บุญเติมมีไหมต้องไปเสียค่าบุญค่าตู้อีกโอ้ยนะเพื่อความปลอดภัยก็ ก็ก็ควรจะระมัดระวังเรื่องนี้อันนี้มันเป็น มันไม่เหมือนซิมรายปีอ่ะอันนี้คุณต้องระวังหน่อยอันนี้เขาก็ให้คุณแบบนี้ ครั้งละสิบห้านาทีนะพี่อ่ะต่ออายุสิบสองเดือนมันเจ๋งตรงนี้นี่แหละอ่าพี่ก็ไปหาซื้อเอาอันนี้ ผมว่าอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะไม่ต้องไปซื้อมาสมัครเองหรือใครถนัดยังไงก็ไปจัดการเถอะมันมีสองแบบให้เลือกหนึ่งซื้อสมัครเองต่ออายุหกเดือนอันนี้ไปซื้อในเว็บ เขาต่อให้ปีหนึ่ง ค่าซิมก็แทบจะไม่ต้องเสียอะไรมันเสียค่าส่งนิดหน่อยก็ ผมว่าถูกกว่าค่าซิมกับค่าเติมเงินพี่อ่ะง่ายๆเลยก็แล้วกันอ่าพื้นฐานอ่ะอันนี้ก็เป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed สี่เมกะบิตกับสิบเมกะบิตคงที่เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกับสองร้อยบาทเอามาฝากกันสำหรับ ดีแทค แค่นี้แหละประมาณนี้ <laughs> แล้วค่อยเจอกันในคลิป ต่อไป ขอบคุณครับ